วันสองวันเนี้ยผมเห็น Social Media พูดประเด็นเรื่องเวียดนามแซงไทยกันเยอะมากเลยนะครับ เพื่อนๆลองพิมพ์เข้ามาในช่องค้นหาดูก็ได้นะฮะ รับรองครับ เจอหลายเพจพูดเรื่องพวกนี้เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเพจที่เกี่ยวข้องกับพวกเรื่องเศรษฐกิจและการลงทุน ไปจนถึงเพจท่องเที่ยวที่พูดว่าคนที่ไปเที่ยวเวียดนามมาเนี่ยก็มักจะบอกว่าเวียดนามแซงไทยแน่นอน พอฟังอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกใจหายไปครับ ในฐานะคนไทยเอง ผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะฮะ คือเราก็รู้ตัวครับว่าหลาย ๆ อย่างประเทศเราเนี่ยมันติดหล่มอยู่กับที่มานานแล้ว และฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาก็กำลังโตแบบเร็วมากจริง ยิ่งพอมีประเด็นมีบทวิเคราะห์ขึ้นมาตอกย้ำเข้าไป มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยต้องตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้นกว่าเดิมฮะคือเอาจริงฮะช่องผมเนี่ยปกติก็ไม่ค่อยได้พูดเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับผมมักจะพูดเกี่ยวกับประเด็นทางด้านเทคโนโลยีมากกว่า แต่ประเด็นเนี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่น่าจะหยิบมาคุยกัน และเพื่อนๆหลายคนฮะก็อยากให้ผมพูดถึงเรื่องอื่นบ้าง ก็เลยถือโอกาสมาพูดเรื่องนี้กันนะครับแต่ยังไงแล้วก็ต้องขอแจ้งให้ทราบไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ทำงานอยู่สายนี้โดยตรงนะครับแต่ผมเคยเรียนวิชา Development Studies มาระดับหนึ่ง ผมเคยทำ research ทำ Independent Studies เกี่ยวกับประเด็นนี้มาเหมือนกันนะครับและยังไงผมเองก็พอมีมุมที่อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังบ้างนะครับว่าประเด็นนี้มันมีจุดไหนให้เราเก็บไปคิดแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแนวแสดงความคิดเห็นแล้วกันนะครับไม่ใช่ให้ความรู้นะโดยผมนะครับจะพยายามพูดแต่เรื่องผิวๆไม่ใส่แนวคิดทางการเมืองลงไปฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นเราต้องมามองกันก่อนนะครับว่าไอ้คำว่าเวียดนามแซงไทยเนี่ยคือแซงด้านไหนบ้างจากที่เราเห็นเพจที่เน้นข้อมูลเขียนมาเนี่ยก็มักจะพูดเรื่องด้านเศรษฐกิจฮะเพราะตัวเลข GDP ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเวียดนามโตเร็วมากนะครับแต่ไทยเนี่ยโตช้าเขาเยอะตัวเลขจริงนะฮะของเวียดนามฮะปีที่แล้ว GDP เขาบวกไป แปดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนไทยเนี่ยบวกแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนไม่เข้าใจคำนี้มาได้ยินก็แน่นอนว่าต้องตกใจนะครับไอ้คำว่า GDP เนี่ยมันย่อมาจาก Gross Domestic Product นะฮะสรุปง่ายๆก็คือมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งหมดของประเทศที่สร้างขึ้นภายในหนึ่งปีนะฮะในนั้นก็รวมทั้งหมดเลยนะครับทั้งของที่เขาผลิตขึ้นมามูลค่าจากงานบริการการที่คนใช้จ่ายหรือว่าส่งออกเนี่ยมันก็รวมอยู่นี้ทั้งหมดนะฮะแต่สิ่งหนึ่งครับที่เราต้องฉุกคิดเลยก็คือไอ้ GDP เนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับการที่เราจะเอาไปตัดสินว่าประเทศนั้นเนี่ยมันเจริญหรือเปล่าก็เหมือนว่าเราเนี่ยมองความจริงแค่ครึ่งเดียวนะฮะเพราะยังไงแล้วฮะการที่ GDP เขาโตเร็วไม่ได้หมายความนะครับว่าประเทศเขาจะรวยลองคิดง่ายๆแบบนี้ฮะประเทศหนึ่งเนี่ยมี GDP ใหญ่มากแต่โตปีละแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกประเทศหนึ่งฮะมี GDP เล็กมากแต่โต แปดเปอร์เซ็นต์ บางทีไอ้ตัวเลขของประเทศแรกเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าก็ได้ใช่ไหมฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันครับอันนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แค่พยายามพูดให้เห็นภาพไปเฉยนะฮะคุณไปเปิดร้านกาแฟในห้างฮะเป็นร้านใหม่เลยนะครับตอนนี้กำลัง trending ฮะอัตราการเติบโตสูงมากๆเพราะคุณเนี่ยเริ่มจากตัวเลขเล็กๆไงฮะคุณอาจจะเห็นอัตราการเติบโตต่อปีเนี่ยหลายเท่าตัวเลยก็ได้นะครับแต่ประเด็นคือมันไม่ได้หมายความนะครับว่าคุณจะใหญ่หรือว่าคุณจะรวยกว่า Starbucks อีกจุดหนึ่งที่เราต้องหยิบมาพิจารณาครับก็คือ GDP ต่อหัวหรือว่า GDP per capita นั่นเองนะครับ อันนี้จะบอกครับว่าเศรษฐกิจต่อคนในประเทศนั้นเป็นยังไง คุณภาพชีวิตของคนเป็นยังไง ต่อให้มันอาจจะไม่ได้วัดได้ตรงๆ เพราะยังไงแล้วไม่ได้หมายความนะครับว่าทุกคนในประเทศเนี่ยจะรวยเท่ากันหมด แต่มันก็สามารถชี้วัดคุณภาพชีวิตได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ โดยเนี่ยฮะเราก็แค่เอาตัว GDP มาหารกับจำนวนประชากรเท่านั้นเองประเทศไทยเราฮะมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน เวียดนามมีประมาณร้อยกว่าล้านคน สูงกว่าไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ นั่นแปลว่าพอหารกับตัว GDP แล้วนะครับ ต่อให้ GDP Vietnam เนี่ยเขาจะแซงไทย ก็ไม่ได้หมายความนะครับว่าเวียดนามจะเป็นประเทศที่ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ดีกว่าของไทย ผมต้องย้ำนะครับว่าที่ผมพูดอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าข้างไทยนะฮะ ยังไงแล้วผมเชื่อครับว่าเวียดนามจะแซงไทยได้จริงในด้าน GDP เร็วๆนี้แน่นอนนะครับ พอบางคนฮะมาเห็นตัวเลขอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มคิดครับว่างั้นเราย้ายไปอยู่ประเทศเวียดนามดีไหมไปอยู่ประเทศที่เห็นการเติบโตจริงดีกว่า อยู่ไทยไปก็อาจจะถอยหลังลงคลองไปเรื่อยๆ ยิ่งเรื่องการเมืองไม่ค่อยเสถียรด้วยแล้วเนี่ยฮะสิ้นหวังสุดๆผมถึงอยากคิดนะครับว่าอย่าเพิ่งมองแค่ตัวเลข GDP รวมนะครับให้มองปัจจัยอื่นๆด้วยยังไงแล้วไอ้ GDP ต่อหัวเนี่ยเรายังสูงกว่ามากคุณย้ายไปเวียดนามไม่ได้หมายความนะครับว่าชีวิตคุณจะดีขึ้นเสมอไป โอเคครับเรื่อง GDP ผ่านไปเดี๋ยวต่อมาเรามาคุยกันถึงปัจจัยอื่นบ้างนะครับว่าทำไมเวียดนามถึงได้ดูโตเร็วกว่าไทยขนาดนี้อย่างแรกเลยฮะเราต้องมองอย่างเป็นกลางและพูดถึงจุดแข็งของเวียดนามที่ไทยเราสู้เขาไม่ได้ก่อนนะครับนั่นก็คือประชากรที่สามารถพัฒนาประเทศได้เขามีเยอะกว่าเรานะครับไม่ใช่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีแต่คนกากๆประชากรไม่เก่งนะครับแต่อันเนี้ยเราพูดถึงตัวเลขมวลรวมด้าน demographic นะครับสังคมเขาเนี่ยเป็นสังคมหนุ่มสาวในขณะที่ไทยเราเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับซึ่งไทยเราก็ไม่ได้ผิดนะฮะไทยเรายังไงมีการเติบโตมาก่อนเขาเราเคยผ่านช่วงที่เร่งเครื่องเร็วเหมือนเขามาแล้วเช่นกันนะครับแต่เพราะเราเนี่ยเร่งเครื่องมามากแล้วเราก็อยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มติดลมนะครับเล่าเรื่องง่ายๆครับก็คือสงครามเวียดนามเนี่ยจบตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยประเทศเขาถือว่าพังมากนะครับเศรษฐกิจของเขาก็เป็นแบบระบบคอมมิวนิสต์ด้วยนะฮะแต่ช่วงเดียวกันฮะไทยเนี่ยเราออกตัวไปก่อนแล้วเริ่มโตเร็วด้วยแล้วฮะ ช่วงปีใกล้ๆกันนะครับไทยมีการลงทุนทั้งจากฝั่งตะวันตกเป็นฐานอุตสาหกรรมส่งออกก็ทำได้ดีท่องเที่ยวก็ทำได้ดีในขณะที่เวียดนามเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับแค่จะซ่อมประเทศตัวเองให้รอดเนี่ยมันยังยากเลยนะครับว่าแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับสังคมหนุ่มสาวเหรอฮะหลักๆแล้วฮะก็เป็นผลมาจากสงครามโดยตรงเลยนะครับช่วงสงครามเนี่ยคนก็เครียดฮะไม่อยากมีลูกแต่พอสงครามจบความสงบสุขกลับมาอีกครั้งก็แน่นอนฮะ baby boom นะครับคนแห่กันมีลูกยกใหญ่ทำให้ประชากรหลักของเวียดนามเนี่ยเป็นคนที่เกิดในช่วงยุคปี หนึ่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จนถึงปี สองพัน ง่ายๆก็คือตอนนี้เขากำลังเป็นแบบวัยทำงานเต็มรูปแบบเลยฮะ ส่วนประเทศไทยฮะ หลังปี เก้าสิบ มาเราก็เริ่มมีลูกน้อยกันลงแล้วนะครับ ทำให้ในไทยเนี่ยกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุเข้าวัยเกษียณนะครับ ระบบการเงินในประเทศเราฮะ ก็เท่ากับว่าคนทำงานเนี่ยต้องแบกคนเกษียณมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกสาเหตุหนึ่งที่เวียดนามเขาโตเร็วก็คล้ายๆกับตัวอย่างของร้านกาแฟที่ผมว่าไปเมื่อกี้ด้วยนั่นแหละครับ เขาเนี่ยเริ่มจากเกือบจะศูนย์เลยนะฮะ มันก็เลยพุ่งแรงไงฮะ ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก มาเนี่ยเขามีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจที่ชื่อว่าโดยเหมยนะฮะ อันนี้ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ เพราะว่าศัพท์เวียดนามมันอ่านยากจริงนะครับ จริงๆมันเขียนว่า ดี โอ ไอ เอ็ม โอ ไอ ด้วยนะ ถ้าผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษนี่รับรองนะครับว่าอาจจะติดเหลืองได้นะครับช่องนี้อ่ะแปลเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็เหมือนเป็นการ renew เป็นการเริ่มใหม่ การปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่นั่นนะฮะ หลังจากนั้นมานะฮะ เขาก็มีการเปิดประเทศรับการลงทุนจากต่างชาติ เอกชนเนี่ยก็หันมาทำธุรกิจมากขึ้น ลงทุนกันมหาศาลกว่าเดิมเยอะ พอเขาเริ่มจากจุดที่ต่ำกว่าเรา เขาเป็นประเทศคอมมิวนิสต์แนวแนวปิดจริงจังนะฮะ คนก็อัดอั้นกันมานานนะครับ พอเปิดประเทศก็เหมือนเป็นการปลดปล่อย การเติบโตเนี่ยมันก็เลยดูพุ่งมากพิเศษ และด้วยความที่เขาเนี่ยเริ่มช้ากว่าเรา ไทยเราไปไกลแล้วฮะ ก็หมายความครับว่าเวียดนามเนี่ยมีแรงงานที่ราคาถูกกว่า อุตสาหกรรมหลายอย่างก็จะย้ายไปหาเขา ระบบพื้นฐานของประเทศเขาเนี่ยก็จะโตเร็วในช่วงนี้แหละครับส่วนไทยเองฮะมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่มันดูจะอิ่มตัวแล้ว ค่าแรงก็สูงกว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยากกว่า เพราะว่าระบบราชการเราเนี่ยมีแบบแผนมานาน ท่านเพื่อนฮะเป็นนักลงทุนต่างประเทศ ให้เลือกลงทุนประเทศไทยหรือเวียดนาม ผมว่าส่วนใหญ่นะถ้าจะตั้งโรงงานทำแบบ Manufacturing จริงๆเนี่ยก็คงจะเลือกเวียดนามนะครับถึงไม่แปลกนะฮะว่าเขาจะโตเร็วกว่าเราเยอะ จุดที่เราต้องมองต่อมาครับก็คือโครงสร้างของ GDP ว่าเราและเขาแตกต่างกันยังไง หรือพูดง่ายๆครับว่าเงินเนี่ยหาจากอะไรเป็นหลักนะครับ อันเนี้ยพูดแบบรวมนะครับ เวียดนามเขาก็เน้นด้านโรงงานและส่งออกเป็นหลักนะฮะ สินค้าหลายอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนสังเกตดีๆ นอกจากจะ made in China ที่เป็นที่นิยมสูงสุดแล้วนะครับ อันดับต่อมาก็คือ made in Vietnam เนี่ยนะฮะเขาเนี่ยเปรียบเสมือนฐานการผลิตของโลกในยุคใหม่เลย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นผลมาจากแรงงานวัยหนุ่มสาวจำนวนมากด้วยนะครับ ในเมื่อเขาเป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยงานสาย Manufacturing มันก็เลยเหมาะสมกับเขานะฮะ คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัยแบบเกือบเกษียณแล้วหรือว่าเกษียณไปสักเยอะแล้วนะฮะ จะให้ไปทำงานสาย Manufacturing ไปทำงานโรงงานเหรอ มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมกันนะฮะด้วยความที่เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ก็แน่นอนครับว่า GDP เขามันก็ต้องโตเร็วแบบพุ่งกระฉูด เพราะว่าเงินลงทุนพวกนี้มันมหาศาลจริงๆนะครับ แต่ไงแล้วนะฮะ มันก็ไม่ได้หมายความนะครับว่ารายได้แล้วก็ความร่ำรวยเนี่ยจะกระจายไปทั่วประเทศ ส่วนใหญ่มันก็จะยังกระจุกตัวอยู่ในเมืองนะฮะ ซึ่งไอ้เรื่องการกระจุกตัวในเมืองอันเนี้ยจดไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวมีต่ออีกทีในด้านการท่องเที่ยวที่คนไทยไปเห็นกัน ส่วนไทยเรานะฮะเงินเราเนี่ยมาจากเศรษฐกิจที่เน้นด้านการบริการบริโภคแล้วภาคการท่องเที่ยวเป็นหลักพวกอุตสาหกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเราก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมดั้งเดิมฮะอย่างเช่นพวกรถยนต์หรือว่าอาหารมากกว่าพวกนี้มันมีมานานแล้วเลยนะครับด้านการขยายตัวรับอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยเราก็พอมีเพียงแค่ว่ามันก็ไม่ได้เท่าของเวียดนามเขาอะฮะ ด้วยความที่พื้นฐานของประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จึงเหมือนครับว่าเราต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวเป็นหลักพอเจออะไรเข้าไปทีอย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยก็จะสะดุ้งกว่าเขาเจ็บหนักกว่าเขาการโตแรงต่างของเราเนี่ยมันก็จะดูช้ากว่าด้วยนะครับอย่างของเวียดนามฮะพอมีคนเข้ามาลงทุนเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆสักโปรเจกต์สองโปรเจกต์เนี่ย GDP เขาก็ขยับแบบเห็นๆแล้วนะฮะส่วนไทยเรานะครับเราก็ได้เงินจากภาคบริการและท่องเที่ยวมาไงมันก็เลยดูไม่พุ่งเท่าเขาสร้างโรงงานใหญ่ๆโรงงานหนึ่งนะครับลองคิดสภาพนะครับถ้าสมมติว่ามีบริษัทชิปเจ้าใหญ่มาลงทุนเปิดโรงงานเนี่ยแน่นอนครับระดับพันล้านหมื่นล้านแค่นี้ GDP ก็ขยับแล้วนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามาโอเคอาจจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ใหญ่แต่ว่าก็คงไม่มีทางใช้จ่ายเท่าแบบบริษัทชิปมาลงทุนผลิตโรงงานหรอกป่ะฮะ ต่อมาครับเราจะคุยกันเรื่องที่ว่าทำไมคนไทยไปเที่ยวเวียดนามแล้วกลับมาถึงชอบคิดว่าอีกไม่นานหรอกเวียดนามเนี่ยแซงไทยแน่นอนซึ่งอันเนี้ยเราจะพูดกันแค่ในมุมของสิ่งที่คนเห็นเท่านั้นนะฮะอย่างแรกครับเราต้องถามก่อนนะครับว่าเวลาคนไทยไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับแน่นอนฮะต้องไปโฮจิมินห์ไปดานังไปฮานอยใช่ไหมครับแล้วแต่ละเมืองพวกนี้เขามีอะไรบ้างนะครับโฮจิมินห์เวลาคนไทยเนี่ยไปเห็นก็แน่นอนว่าต้องตื่นตาตื่นใจนะครับเป็นเมืองใหญ่กำลังเติบโตมีบริษัทสตาร์ทอัพล้ำๆมีคาเฟ่สวยๆถ่ายรูปดีๆเยอะแยะมีรถไฟฟ้าลงใหม่แถมราคาถูกจัดด้วยนะครับมีห้างสวยๆโผล่มาอีกเยอะนะครับมันเป็นแบบเหมือนเมืองเศรษฐกิจคนไปเที่ยวเมืองนี้ก็จะคิดครับว่าโอ้โหโตเร็วจังวะไทยอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยโดนแซงแน่นอนส่วนต่อมาฮะเมืองดานังก็เป็นเมืองใหม่ดูสะอาดสะอ้านมีชายหาดวางผังเมืองดูดีไปเที่ยวแล้วเราก็อยากอยู่ใช่ไหมฮะฮานอยต่อมาครับเป็นอารมณ์เมืองหลวงที่คนแบบดูเอาจริงเอาจังอะฮะบางส่วนดีกว่ากรุงเทพด้วยซ้ำนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนว่ารัฐบาลเขาเนี่ยมีการควบคุมมีระเบียบมากกว่าแม้บรรยากาศเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชิลเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ให้อารมณ์คนทำงานจริงๆอะฮะพอคนไปเที่ยวที่พวกนี้สมองเราฮะที่เบื่อกับประเทศไทยเต็มทีไปเห็นอะไรใหม่ก็จะต้องคิดไปก่อนเลยนะฮะว่าโอ้โหเจริญเร็วขนาดนี้แถมอะไรต่างๆมันราคาถูกกว่าไทยอีกค่าเช่าก็ถูกอาหารก็ถูกบริการอะไรต่างๆก็ถูกดูแล้วน่าย้ายมาอยู่มากเลยแต่เราก็อาจจะลืมคิดอีกมุมหนึ่งนะฮะสิ่งที่เราเห็นก็คือสิ่งที่กำลังพุ่งเร็วที่สุดสิ่งที่เจริญที่สุดของเขานะครับไม่ใช่ประเทศเขาโดยรวมนะครับเราเห็นเวียดนามแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแต่สมองเราเนี่ยอาจจะคิดว่าเนี่ยมันคือเวียดนามทั้งหมดแล้ว มันยังมีอีกหลายปัจจัยเลยนะครับที่เราได้มองข้ามไป เราไม่ได้ไปเที่ยวเมืองรอง ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไม่ได้พิจารณาเรื่องรายได้และโอกาสในการใช้ชีวิตของเขา เราตัดสินจากภูมิหลังของคนไทย ในฐานะที่โดยรวมเราเนี่ยเหนือกว่าเขา เราไปเห็นเวียดนามถูก เราก็เลยคิดว่าประเทศเขาดีมาก แต่จริงๆแล้วมันก็สะท้อนกลับมานะฮะที่เราเห็นหลายๆอย่างว่ามันถูกเนี่ยมันเป็นเพราะว่าค่าแรงเขาถูกไงฮะเปรียบเทียบง่ายๆฮะ คนเวียดนามครับ บางทีเขาอาจจะต้องทำงานหลายชั่วโมงกว่าจะซื้อสิ่งเดียวที่คนไทยเนี่ยสามารถซื้อได้ด้วยการทำงานแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ มันจึงไม่แปลกเลยนะฮะว่าเวลาเราไปเที่ยวบ้านเขาเราจะรู้สึกว่าสบายกินดีเที่ยวดีแถมกระเป๋าตังค์เราเนี่ยไม่ damage มากอีก ไม่เหมือนคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ และทั้งหมดเนี่ยฮะมันก็เป็นแค่การกระจุกตัวอยู่ในเมืองนะครับ ถ้าเกิดเราออกต่างจังหวัดหรือว่าเมืองรองเขาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันอาจจะถูกกว่าเมืองหลักอีกนะครับ แต่ไงแล้วพวก Facility ต่างๆ ไม่มีทางเทียบเท่าเมืองหลักที่เราคิดว่าเจริญแล้วแน่นอนฮะโอเคครับ เราพูดถึงเรื่องพื้นฐานประเทศและก็มุมมองที่นักท่องเที่ยวไทยไปเห็นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อมาฮะเราจะมาว่ากันต่อในเรื่องที่ว่าเวียดนามแซงไทยในแบบแซงจริงๆ ทั้งในเรื่องคุณภาพชีวิตของคนไม่ใช่แค่เรื่อง GDP เนี่ยมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน โดยนี้ครับเราก็ต้องเอาหลายๆอย่างเอาหลายๆปัจจัยมาดูพร้อมกันนะครับ อย่างแรกก็คือ GDP ต่อหัวที่ว่าไทยสูงกว่าเขาเยอะเนี่ยมันสูงกว่ากันมากขนาดไหน และมีโอกาสตามทันได้ไหม อย่างแรกนะครับ มาดูในช่วงต้นปี สองพัน ตอนนั้นเนี่ยฮะไทยนำเวียดนามอยู่ สี่ เท่านะครับ แต่ว่าข้อมูลล่าสุดที่ผมหาได้นะครับ ก็คือไทยเนี่ยอยู่กับเกือบ แปดพัน ส่วนเวียดนามอยู่ที่ ห้าพัน ซึ่งก็ยังดูห่างกันเยอะใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันหลายเท่าตัวเหมือน ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ ส่วนช่องต่อมาก็คือ พี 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 อันเนี้ยฮะจะมีการปรับเข้ากับค่าครองชีพแล้วก็เงินเฟ้อด้วยนะครับ เราจะเห็นได้นะครับว่าคนไทยเนี่ยยังมีกำลังซื้อมากกว่าเวียดนามอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราไปใช้ชีวิตที่เวียดนาม คนไทยเราจะกินหรูอยู่สบายกว่าชัดเจน ด้วยอัตราค่าครองชีพของเวียดนามเขานะฮะ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราเนี่ยมองประเทศเขาน่าอยู่ เหมือนที่คนยุโรปเนี่ยเขาย้ายมาเกษียณอายุที่เมืองไทยนะฮะ เพราะว่าไทยหลายอย่างเนี่ยมันถูกกว่ายุโรปจริงแต่กลับกันนะฮะ ถ้าคนเวียดนามมาไทยก็จะมองว่าอะไรหลายอย่างมันแพงเหมือนอารมณ์คนไทยเนี่ยไปเที่ยวยุโรปจะบ่นกันยับเลยนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายหมดเลย และค่าครองชีพฝั่งนู้นเนี่ยสูงกว่าไทยมาก สรุปมุมของการแซงในแต่ละข้อนะครับ เรื่อง GDP รวมอันเนี้ยยังไงผมว่าไม่นานนี้ฮะ เวียดนามแซงไทยแน่นอนนะครับ เผลอๆปี สอง ปีเนี่ยนะครับ แต่นั่นก็เป็นเพราะว่าประชากรเขาเยอะกว่า และคนทำงานเขามีเยอะกว่าด้วยนะครับยังไงแล้วเหตุผลเดียวกันเนี่ยมันก็ทำให้ GDP ต่อหัวจริงๆของเขาไม่สามารถแซงเราไปพร้อมๆกับตัว GDP รวมได้นะครับ เขาต้องใช้เวลาอีกเป็น สิบ ปีฮะกว่าจะตามไทยเราทัน ชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยโดยรวมเนี่ยยังไงก็จะดีกว่าเวียดนามในช่วง สิบ ปีข้างหน้าแน่นอน ต่อให้ระบบอะไรต่างๆของเวียดนามเนี่ยเขาจะโตเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณเทียบจริงๆเนี่ย facility ด้านไอ้ public transport หรืออะไรวะเออรถไฟสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยเมืองไทย ยังดีกว่าเขาเยอะอยู่พอสมควรนะฮะไอ้พวก healthcare ระบบ สาธารณสุขเมืองไทยเนี่ยก็ดีกว่าเขาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีนี้เราก็ต้องมาลองดูกันต่อนะครับ การที่เวียดนามเนี่ยจะมี GDP ต่อหัวแบบ per capita แซงไทยได้ ก็เท่ากับว่าเศรษฐกิจรวมประเทศเขาเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าไทย สี่สิบเปอร์เซ็นต์และการจะไปถึงขั้นนั้นได้เนี่ยก็ต้องมีปัจจัยบวกฝั่งเขามาช่วยหลายอย่างเลยนะครับ อย่างแรกก็คือเขาเนี่ยต้องเติบโตแบบแข็งแกร่งด้วย pace เนี่ยไปได้ตลอด และไทยเองก็ต้องเป็นง่อยแบบนี้ไปตลอดด้วยเช่นกัน ซึ่งไงแล้วนะครับ ก็คงเป็นไปได้ยากอะฮะ ยังไงเวียดนามสักวันก็ต้อง drop ลงมานะครับ ประเทศเขาไม่สามารถเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงได้ตลอดไปหรอกฮะ ยังไงแล้วก็ต้องมีอะไรทำให้เขาช้าลงบ้างนะฮะ อย่างเช่นครับเรื่องอายุ แม้ว่าตอนนี้ประชาชนเวียดนามเขายังเป็นวัยทำงาน แต่วัยทำงานก็ต้องแก่เหมือนกันใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าเขาจะสามารถแข็งแรงไปได้ตลอดซะที่ไหนละฮะ เขาเนี่ยจึงต้องแข่งกับเวลาครับ ไม่งั้นเขาจะแก่ก่อนรวยไปซะก่อนนะครับ พอเราคำนวณเรื่องช่วงวัยทำงานเนี่ยก็จะเห็นได้ครับว่าช่วงเวลา peak สูงสุดของเวียดนามเขานะครับจะอยู่ในช่วงปี สองพันสามสิบหก ถึง สองพันสามสิบเก้า นั่นแปลว่าเขาเองเนี่ยจะมีเวลาอีก สิบ ปีนิดๆในการแข่งกับตัวเอง เพื่อจะเปลี่ยนประเทศจากฐานะค่อนล่างไปเป็นกลางค่อนบน หรือว่าเป็นประเทศฐานะสูงนะครับ ส่วนของไทยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปคิดนะ <laughs> เราหยุดไปแล้วนะครับ เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไปแล้ว และก็จะสูงอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ มันจึงเป็นสาเหตุนะฮะที่เมืองไทยโตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเกิดเวียดนามเนี่ยเขาไม่สามารถก้าวผ่านตัวเลขรายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญที่เป็นตัวเลขเส้นแบ่งประเทศรายได้สูงภายในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเวียดนามเขาอาจจะต้องมาติดกับเป็นประเทศฐานะปานกลางเหมือนไทยไปเรื่อยๆนะฮะตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นประเทศแบบเดียวกับไทยฮะจะโตช้าลงแล้วอาจจะมีประเทศใหม่ขึ้นมาเป็น challenger ของเขาอีกทีหนึ่ง ซึ่งการที่เวียดนามเนี่ยจะหลุดพ้นจากจุดนั้นได้จะไม่ติดกับประเทศฐานะปานกลางเหมือนไทย ก็แน่นอนครับว่าเขาต้องมีโมเมนตัมเติบโตได้ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์แบบนี้ไปเรื่อยๆเป็นอีก สิบ ปีนะฮะและก็มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับพอประเทศเขาเริ่มโตแล้วคนเนี่ยก็จะต้องหวังมากขึ้น ค่าแรงก็ต้องขึ้นใช่ไหมฮะเวียดนามพอค่าแรงสูงขึ้น การลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะช้าลง ไหนจะเป็นเรื่องของการมาถึงของพวก automation หรือว่าสายการผลิตที่ไม่ใช้คนไปใช้ เอ ไอ แทนอีกนะครับ เราจึงแบบว่าเห็น uncertainty เห็นแบบเรียกว่าไง สิ่งที่แบบไม่แน่นอนในประเทศเขาเกิดขึ้นได้เหมือนกันในช่วงแบบไม่กี่ปีข้างหน้านะฮะแต่สิ่งหนึ่งฮะที่ทางเวียดนามเขากำลังพยายามผลักดันให้หนักเลยก็คือ ด้านพวกเทคโนโลยีนะฮะตอนนี้เวียดนามเขากำลังพยายามดันตัวเองเป็นศูนย์กลางของ tech เลยนะครับเราได้เห็นเจ้าใหญ่เข้าไปลงทุนกับเขาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Samsung Intel Nvidia พวกนี้ก็ต่างเริ่มลงทุนในเวียดนามแล้วทั้งนั้นฮะแม้กระทั่ง Apple นะฮะก็หันมองเวียดนามเป็นทางเลือกในการผลิตนอกจากจีน Foxconn ก็เช่นกันฮะมีการไปสร้างโรงงานในส่วนเหนือของประเทศเขาด้วยนะฮะส่วนฝั่งไทยเรานะครับก็กำลังพยายามเหมือนกันฮะจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นศูนย์กลางด้าน Data Center และก็รถยนต์ อี วี สำหรับโซน Southeast Asia ด้วยเช่นกันนะฮะเราได้เห็นนะครับว่า Google Microsoft มีการเข้ามาลงทุนในไทย เพื่อให้เป็นที่อยู่ของศูนย์ เอ ไอ แล้วก็ Cloud Service ต่างๆนะครับ ในขณะที่ เอ ดับเบิลยู เอส ของ Amazon เนี่ยก็มีแผนระยะยาวที่จะสร้าง Infrastructure ที่ไทยจนถึงปี สองพันสามสิบ นู่นเลยนะครับ ในมุมมองด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ฮะไทยเราก็ยังจัดว่าแข็งแกร่งอยู่นะครับ เรามีโรงงานใหญ่จากจีนเข้ามานะครับ อย่างเช่น บี วาย ดี อันนี้ฮะก็เป็นโรงงานผลิตของฝั่งจีนที่มีการผลิตในไทยและส่งไปขายฝั่งยุโรปด้วยนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Hyundai เนี่ยพวกนี้ก็มีการเริ่มประกอบแบตเตอรี่ในไทย ซึ่งก็ต่อยอดมาจากเดิมที่ไทยเนี่ยฮะเป็นแหล่งผลิตรถยนต์อยู่แล้ว แต่ไงนะฮะมุมเนี้ยผมก็ไม่สามารถวิเคราะห์อะไรให้ได้ลึกสักเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างก็คือเทรนด์โลกช่วงนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่แบบว่าไม่กี่ปีมีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาโผล่มาปฏิวัติอุตสาหกรรมไปอีกนะครับ ช่วงหลังเนี่ยเราก็ต้องบอกตรงว่าเราแบบไล่ตามไม่ทันจริงๆนะฮะจึงขอละไว้เท่านี้แล้วกันฮะ โดยรวมก็ประมาณนั่นแหละครับ ผมเองก็ห่างหายจากการทำ research พวกนี้ไปนานเหมือนกันนะครับ บางเรื่องจึงอาจจะให้ข้อมูลที่ไม่ได้แน่น หรือว่าผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แต่พอดีฮะผมเห็นมันเป็นประเด็นร้อนที่คนกำลังพูดถึงกันอยู่ เลยอยากจะเอามุมมองตัวเองไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังนะครับ ยังไงแล้วนะครับ การที่เวียดนามจะแซงไทยทุกด้านเนี่ยถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมผมว่าเกิดขึ้นได้นะครับ แต่มันก็คงไม่ใช่อะไรที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ หรือว่าจะเกิดขึ้นได้เร็วนี้นะครับ เขาเนี่ยต้องโตอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยไปตลอด และไทยก็ต้องซึมๆ หรือว่าเดินถอยหลังไปตลอดเช่นกัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็คงยากฮะ เพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำใจเลยนะครับ ก็คือ GDP รวมของเขาเนี่ยแซงเราแน่นอน และจะแซงแบบเร็วนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเรากลับมามองในปัจจัยอื่นนะฮะ เราก็จะพอเห็นภาพเพิ่มนะครับว่าจริงๆแล้วต่อให้ GDP เขาแซงยังไงแล้วชีวิตความเป็นอยู่คนไทยโดยรวมเราเนี่ยก็จะยังคงดีกว่าอยู่แบบโดยเฉลี่ยนะฮะอย่างน้อยก็อีกสิบกว่าปีแหละเนาะส่วนเพื่อนครับ ถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเขียนเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าชื่นชอบเรื่องผมหยิบมาเล่าให้ฟังก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้หน่อยนะครับ ไว้ครั้งหน้าถ้ามีประเด็นอะไรน่าสนใจ และผมพอพูดได้เนี่ยก็จะหยิบมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ